พรานสมอกระซิบเสียงขรึมเหมือนรู้ชะตากรรมที่กำลังเผชิญ พวกมึงระวังให้ดีมีบางอย่างจ้องมองเราอยู่ ไอ้จูเหงื่อแตกพลักๆแม้อากาศจะเย็นจนหนาวสั่น ทิดเสิร์ชขยับปืนแก๊ปในมือนั้นกระทั่งเสียงไม้ลั่นกรอบเงามืดเริ่มขยับเขยื้อนเคลื่อนตัวเงาดำตะคุ่มตะคุ่มก่อรูปร่างใหญ่โตที่ปลายหางตาแขนขาวาบไหว ในเงามืดเหมือนมีปีกใหญ่กางขึ้นท่ามกลางราตรี เสียงกรีดร้องเยียบเย็นฉีกทะลุม่านรัตติกาลเงาดำทะมึนที่โผล่พรวดออกมาจากความมืดเปิดเผยโฉมหน้าใต้แสงจันทร์สีซีด นั่นคือผีกระหัง อมนุษย์ร่างยักษ์ผิวคล้ำกร้านดั่งเปลือกไม้เก่าบนหลังมีปีกขนาดใหญ่และที่แขนมีกระด้งฝัดขาวดูวาววับขอบแหลมคมสะท้อนแสงจันทร์วับแวมเหมือนคมมีดก็มิปานในมือของมันถือสากตำข้าวตะเคียนยาวใหญ่ สากทั้งท่อนที่สลักลวดลายยันเข้มขลังสาดกลิ่นคาวเลือดสดชัดเจน กระหังเริ่มแยกเขี้ยวเผยฟันแหลมคมสองตาแดงฉานสะท้อนแสงจันทร์ราวกับหลุดมาจากขุมนรก พรานสมอไม่รอช้ากระชับปืนแก๊ปสามปลอกม้าดีดในมือเล็งไปยังร่างกระหังนั้นในทันที เสียงปืนแตกสะท้านป่ากระสุนลูกปลายสาดกระจายเข้าใส่อมนุษย์ร้ายแต่ทว่ากระสุนเพียงทำให้มันชะงักขาเพียงครู่เดียวเท่านั้น เหมือนคนถูกหินก้อนกรวดเล็กๆสาดใส่ กระหังอ้าปากคำรามลั่นฟาดปีกกระด้งกวาดอากาศ แรงลมกระโชกแรงจนใบไม้ปลิวว่อนฝุ่นดินคลุ้งกระจายปิดตาไปหมด ไอ้จูกับทิเสิร์ชไม่รอให้เสียเปรียบสองเกลอเหวี่ยงแหตาข่ายที่พรานสมอเตรียมไว้ ลากฟาดเข้าหากระหังเต็มแรง แหเนื้อเหนียวลอยฉวัดเฉวียนเหมือนจับเหยื่อกลางลมครอบลงบนร่างใหญ่ได้สำเร็จชั่วครู่กระหังดินพรวดพราดฟาดสากตะเคียนใส่ต้นไม้รอบข้างเสียงดังโครมเพียงเท่านี้เสียงเหมือนมีเสียงไม้ลั่นแตกแล้วมันก็ใช้ปีกกระดงฟันแหฉีกกระจุยในพริบตา เอออ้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 อ ของกระจอกแบบนี้คิดเหรอว่าจะจัดการกูได้